สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูพลอยกันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการออมเงินนะคะ วันนี้ครูพลอยก็จะมีคลิปวิดีโอตัวอย่างเกี่ยวกับการออมเงินให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ
พ่อสอนให้ฉันรู้จักเก็บออมมาตั้งแต่เด็กๆ บางครั้งฉันก็สงสัยว่าทำไมต้องหยอดเยอะแยะ แต่ก็ไม่เคยคิดจะถาม เพราะรู้ว่าทำแล้วพ่อจะดูมีความสุข พ่อเป็นคนน่ารัก วัยรุ่น และยังสนใจทุกรายละเอียด
พ่อ มีอะไรจะบอก หนูได้งานแล้วนะ เป็นดีไซเนอร์
อืม แล้ววันนี้เราอ่ะหยอดกระปุกแล้วหรือยัง
ฉันเชื่อฟังพ่อเสมอ แต่ครั้งนี้ก็อยากให้พ่อฟังฉันบ้าง
ไม่ว่าโตขึ้น ลูกอยากจะเป็นอะไร เงินเก็บที่เราช่วยกันออมมาตลอด จะช่วยทำความฝันของลูก ให้เป็นจริง
ฝันของคุณเป็นจริงได้แค่เริ่มต้นออม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการออมเงินใช่ไหมคะหลายคนอาจจะรู้จักและหลายคนอาจจะทำการออมเงินกันเป็นประจำอยู่แล้วจนเป็นนิสัยอยู่แล้วใช่ไหมคะทำให้เรารู้จักการออมใช่ไหมคะการออมเงินเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าจะทำให้เรามีนิสัยรักการออมนะคะแล้วก็มีวินัยในตนเองในการใช้จ่ายเงินแล้วก็การนำเงินส่วนที่เหลือจากการใช้จ่ายมาออมนั่นเองนะคะก็คือการที่เรา เก็บรายได้ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะนำมาออมเพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ในอนาคตหรือเอาไว้ในยามจำเป็นหรือว่ายามฉุกเฉินนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการออมเงินแบบการฝากผู้ปกครองไว้ก็ได้หรือว่าการนำเงินออมฝากกระปุกออมสินหรือว่าเอาไปฝากที่ธนาคารก็ได้นะคะตัวนี้ก็คือการออมเงินนั่นเองนะคะลูก ต่อมาหลักการออมเงินง่ายๆเลยนะคะที่นักเรียนทุกคนสามารถทำได้นั่นเองก็คือการแบ่งเงินออกเป็นสามส่วนนะคะเราจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เพื่อที่จะเป็นเงินออมนะคะส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้จ่ายยามจำเป็นหรือว่าอีกส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็คือการแบ่งนะคะเงินไว้เพื่อที่จะออมนะคะไม่ใช่ว่าใช้จ่ายจนหมดแล้วไม่มีเงินไว้เก็บออมแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะต่อมาการจดบันทึกเงินออมจะทำให้เรารู้ว่าเรามียอดการออมเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะ หรือว่านักเรียนสามารถนำเงินที่เราออมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปหยอดกระปุกออมสินก็ได้นะคะเราจะเห็นได้ว่าถ้าเรานำเงินออมไปหยอดกระปุกออมสินหรือว่าฝากพ่อแม่ไว้เมื่อที่มันมีจำนวนเงินออมเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะเราก็นำเงินออมนั้นน่ะนำไปฝากธนาคารนะคะนำไปฝากธนาคารดีอย่างไง ดี ก็คือสามารถป้องกันนะคะอันตรายจากโจรได้ด้วยนะคะหรือว่า สามารถได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกถ้าเรามีเงินฝากมากใช่ไหมคะเราก็จะได้ดอกเบี้ยตอบแทนต่อปีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะก็คือเกี่ยวกับหลักการออมเงินนะคะ ต่อมาประโยชน์ของการออมเงินนะคะมีอะไรกันบ้างประโยชน์ของการออมเงินนะคะ ก็คือเอาไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลก็ได้นะคะ หรือว่านำเงินออมนั้นมาเป็นค่าเล่าเรียนก็ได้ หรือว่าฝึกความซื่อสัตย์แล้วก็มีวินัยนะคะในการเก็บออมเงิน หรือว่านำเงินออมเอามาเป็นต้นทุนในการขายสินค้าต่างๆ หรือเอาไว้เป็นทุนทำธุรกิจก็ได้นะคะ เงินออมจะมีเอาไว้ซ่อมแซมบ้านเวลาที่บ้านเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆ แบบนี้เราก็นำเงินออมที่เรามีเอามาใช้จ่ายในยามฉุกเฉินได้นะคะ หรือว่าฝึกให้เราเป็นคนประหยัดนะคะ ประหยัดรู้จักการใช้จ่ายเงินนะลูก เอามาเป็นค่าอาหาร ตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์เกี่ยวกับการออมเงินนะคะ จะทำให้เราใช้จ่ายเงินเป็นยังไงคะ รู้คุณค่านั่นเองนะคะ ซื้อเฉพาะสิ่งของที่จำเป็นนะลูก ไม่ซื้อสิ่งของที่เราต้องการแบบนี้นะคะ การนำเงินออมอ่ะ มันก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะลูก เพราะว่าเรากว่าจะออมได้แต่ละบาท เราก็ควรที่จะซื้อของที่มันจำเป็น ไม่ใช่ซื้อของที่เราต้องการที่จะซื้ออย่างเดียวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเงินออมมันมีค่ามากนะคะ ถ้าเรายิ่งเก็บเยอะ อนาคตเราก็จะเป็นยังไงคะ มีเงินฝากในบัญชีเยอะนะคะ ต่อมา การวางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ เราจะเห็นได้ว่าการวางแผนการใช้จ่ายเงินควรคำนึงถึงอะไรคะ ถึงหลักการนะคะ ความจำเป็นนะลูก อ่า การใช้จ่ายที่จำเป็นอย่างเช่นซื้อของใช่ไหมคะ ก็ควรซื้อของที่มันจำเป็น มีคุณภาพที่ใช้ได้ทนทนนานนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อตัวนักเรียนเองนะคะ ต่อมาก็คือใช้จ่ายให้น้อยกว่ารายรับนะคะ อย่างเช่นถ้าเรารายรับแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราก็ควรที่จะใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่เราได้มานะคะ ถ้าเกิดเราใช้จ่ายกว่าเยอะเป็นยังไงลูกเราก็เกิดเป็นหนี้สินนะคะ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็ควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ เกี่ยวกับการใช้จ่ายในแต่ละวันเราจะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่เราซื้อแล้วมันฟุ่มเฟือย สิ่งไหนที่มันจำเป็นนะคะ จะทำให้เรารู้ว่ามีเงินเหลือเก็บเท่าไหร่ที่นำไปหยอดกระปุกออมสินนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการออมนักเรียนก็รู้แล้วใช่ไหมคะถ้าเรามีวินัยในการใช้จ่ายเงินนะคะ หรือว่าการออมใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีเงินออมที่เยอะนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูพลอยฝากให้นักเรียนทำการบ้านหน้าที่ หนึ่งร้อย สี่สิบเก้า นะคะ เกี่ยวกับ กิจกรรมที่สาม เกี่ยวกับการออมเงินนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ชิ้นงานต่างๆนักเรียนก็สามารถทยอยส่งใน Google Classroom เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ